คริสต์มาสซึ่งเป็นวันหยุดเพื่อรำลึกถึงการประสูติของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสเตียน ส่วนใหญ่แล้วจะเฉลิมฉลองในวันที่ 25 ธันวาคมตามปฏิทินเกรโกเรียน แต่คริสเตียนยุคแรกไม่ได้เฉลิมฉลองการประสูติของพระองค์ และไม่มีใครทราบวันที่พระเยซูประสูติจริง นักวิชาการบางคนเชื่อว่าวันที่ประสูติจริงคือช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งใกล้กับวันอีสเตอร์ แล้วก็เป็นวันหยุดเพื่อรำลึกถึงการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ต้นกำเนิดของวันหยุดและต้องมาอยู่ในเดือนธันวาคม มาจากกรีกและโรมันโบราณเนื่องจากการระลึกถึง น่าจะเริ่มขึ้นในช่วงศตวรรษที่2มีอย่างน้อย3สาเหตุที่ทำให้วันที่ในเดือนธันวาคมเกิดขึ้น นักประวัติศาสตร์คริสเตียนชาวโรมันเซ็กซ์ทัสจูลิอัส แอฟริแคนัส ระบุวันที่พระเยซูปฏิสนธิว่าตรงกับวันที่ 25 มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่เขาเชื่อว่าโลกถูกสร้าง